ได้เลยครับ โอเคครับผม คิดถึง คิดถึงมาก นิชา รีบมานะ
แล้วพ่อก็ชอบคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงคนอื่น
ได้เลยครับแล้วเจอกัน นิชา ทำอะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่ของเล่น รู้ไหม
แล้วหนูก็เห็นพ่อคุยแชทกับผู้หญิงคนนั้นด้วยค่ะ
นี่ หนูไม่อยากให้คุณแม่มาเห็นแชท เพราะว่ากลัวคุณแม่จะทะเลาะกับคุณพ่อใช่ไหม
หนูรู้ค่ะว่าพ่อมีผู้หญิงคนอื่นแต่หนูไม่อยากให้แม่เสียใจ แม่
แม่ไม่เสียใจหรอกลูก นิชา แม่ขอบคุณหนูนะที่ทำเพื่อแม่ได้ขนาดนี้
หนูไม่อยากให้แม่เสียใจ
ไม่เป็นไร ต่อจากเนี้ยแม่จะไม่ยอมเสียใจอีกต่อไปละ
แม่จะเลิกกับพ่อเหรอคะ
นิชา ถึงพ่อกับแม่จะเลิกกันน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อเขาจะไม่ใช่พ่อของหนูนะลูก ถึงพ่อเขาจะเป็นสามีที่แย่ แต่แม่ก็อยากให้พ่อเขาเป็นพ่อที่ดีของนิชานะ เพราะฉะนั้นหนูอะอย่าดื้อกับพ่อเขาเลยนะลูกนะ